มองแล้วจะมีเกมสามหรือเปล่านะ อ้าวเหรอ อ้าวอย่างนี้ถ้าชนะสองเกมมันก็ได้เกมสามอยู่ดีใช่ไหม อ๋อ
เล่นหนุกๆกับพี่ให้มันครบจะได้แบบสนุก โชว์แมตช์
มันเก็บดอกโดนได้ไงวะกูเล่นไม่เห็นจะเก็บดอกโดนเลย เออเออสแต็กเฮ้ยอย่าให้ปูตายนะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวปูตายแล้วเอ้าเอ้า เอาปูจะตายแล้วเอ้า
เฮ้ย
ตัวแล้ว
เฮ้ยกักคีปกักคีป กักคีปว่ะ
อย่ามาดูถูกพี่ฮาร์ดกู
เฮ้ยเรียบร้อยเสียคีปหนึ่งตัว แปะ แปะ
โอ้โหเหี้ยห่าง200แล้วอะ
เอออาจจะสอง สองตัวว่ะ
โดนกูฟอเรน100M แน่ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแต่โดนด้วย
เจีย
เชียร์เขาตึงอ่ะ
กักคีปกักคีปจัดเลยพี่หากักคีป เอาว่ะเอาว่ะ ยังไง
เฮ้ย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 
แต่พี่ฮาอันติไปแล้วนะเมื่อกี้ อุ้ยดอกเว้ย
อุ้ยดอกดัก
เฮ้ยวืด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 
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เนี่ยตายได้เนี่ย
เรียบร้อย ยังไง เอ้ยทีเดียว ไปกลับไปเอาคลิปกลับมาเอาคลิปยังห่วงเงินอยู่ยังห่วงเงินอยู่
เอาเสียคีปเสียคีปตัวหนึ่งนะเนี่ย เสียคีปตัวหนึ่ง
พี่กูหิวตัง
เงินเท่าละ
เฮ้ยแต่เงินเท่าแล้วเนาะเอ้ยไม่เท่าไม่เท่า อืม จะ5 นาทีอีกนาทีครึ่ง ไอ้เฮียปูมันเดินเกะกะอยู่นะ
อ่าเขาจะลำเต่า
ปูเนาะโอ้ยชอบ
เขาเคลียร์ passive เขาเคลียร์ passive เล่นวะ
ก็เคลียร์ passive ไงเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่ง
เคลียร์เคลียร์จนปูตายนี่โดนแบนนะครับแพ้
เขาจะพุ่ง
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ปูเลือดเหลืออยู่200อ่ะ
เกือบตาย
เอ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วแปะโดนจังหวะนี้
เอาตีคู่แล้วเอาตีคู่แล้ว เอ้ยดอกยังไง
มีดอกโดนคู่
เอ้ยเอาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ฟิกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยตายตาย
โอ้
จีจี
โอ้ลูกทีมกูหิวจังวะไอ้เหี้ยไม่กินข้าวเดี๋ยว
เหี้ยก็ตึง
โอ้ ไม่ดึง แม่งเอ้ยดึงเสื้อจนจะขาดตะกี้
เหมือนมันจะยังกดยอมไม่ได้มั้งพี่
ใช่
ต้อง6 นาทีไง
แต่ถ้าได้ตะกี้ก็ชนะ
อืม
อ่า
แต่โดนป้อมยิงอะ
โอ้ ลูกทีมกูหิวนะไม่กินข้าวอีกแล้ว
ตะกี้แบบ เกือบรอดแล้วพี่ ฮาร์ดเอาปลายดาบเกี่ยวคอเสื้อไว้เมื่อกี้
ไม่ ตะกี้ดึงเสื้อจนคอไอ้เสื้อขาดอ่ะคิดเอา อย่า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 พุ่ง
เอาจะใส่กันต่อเนี่ยแขนนะ จะใส่กันต่อเนี่ย
เฮ้ยพี่หาเขาลำตึง
เฮ้ยใส่กันต่อเนี่ยพี่
เอ้ยไหนไหนเช็คดิไอยาไก่ซีอยู่ในดิสปะเนี่ย
อ๋ออยากใช้แข็ง โอเค ไอ้ป้อมอีกแล้ว
ลูกทีมว่าหิวแล้วเดี๋ยวมึงเจอกัปตัน
มึงรอดูเลยไอ้ควาย เดี๋ยวมึงเจอกับตัน
คู่ไหนคู่ไหน
กับตันเจอกับตันเว้ย
เออกัปตันเจอกัปตันด้วยตึง
มินมินคู่ไหน
คู่สี่มินกับจุนคู่คอนเทนต์
มึงเจอ
เจอคอนเทนต์กูสองคนเลย
เฮเลนเฮเลน
มึงอย่าแบนบอนนี่กูแค่นั้นแหละ
กูแบนไอสัตว์ตัวขยะ
แล้วเขาแล้วเขาไม่กดยอมแพ้ก็เหรอสองคนอะ
6 นาทีละ6 นาทีละ เพิ่ง6 นาทีพี่
อ๋อ
คนดูมันกดจบเกมได้ป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ถ้างั้นคนดู